อันนี้อาจารย์ครับ สอนเมื่อกี้นี่เลยครับ ผมก็เลยลองทำตามได้ครั้งเดียว นี่ต้องแบบนี้เลยครับ เยี่ยมเลยครับสามครั้ง ลูกพี่ลองไหม
ไม่เอาลองแล้วเมื่อกี้ไม่ขึ้นเลย รู้เลยว่าแรงไม่มีไม่เหลือเลย
ผมรบกวนนะครับถือตรงนี้นะผมจะลองแค่ถ่ายไว้เฉยไม่เป็นไร เมื่อกี้อาจารย์ทำไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอ
เอาเอาเลยเอาเลย แต่เลยแต่เลยเยอะเลยควักเลยควักเลย
พี่บอกว่าเป็นแป้งผมนึกว่าแป้งมันนะครับ
ตอนนี้กำลังล้วงข้าวเหนียวกันอยู่นะครับ
ครับ
<laughs>
เนี่ยเห็นไหมง่ายมากเลย
โอ้โหได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วครับโอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอด แจ๋ว
เพราะแกเริ่มรู้จังหวะ
ครั้งที่สองครับครั้งที่สอง จัดไป
ได้ครั้งเดียวแล้วครั้งที่สองไม่ได้จบ
โอเค เอาต่อ
ให้พี่เขาต่อพี่เขาต่อ อ่ะ สอง สุดยอดเลยครับ โอ้โห เหมือนเดิม พี่ถามหน่อยเทคนิคคืออะไรครับตัวเนี้ยเราเล่นยังไงฮะ เวลาจะดึงตัวขึ้น
นี่ไงเทคนิคที่ผมแบบว่าเออห้อยปุ๊บ
อ่ะฟังเทคนิคครับ
เหมือนเรา ปล่อยขาไปข้างหน้า
ครับ
แล้วก็ดึงกลับ ท่ามันจะเฉียงมาอย่างนี้
เฉียงใช่ไหมฮะ
ท่ามันจะเฉียงอยู่
อ่า ครับผมเมื่อกี้พี่เขาก็แนะนำมานะครับผมก็เลยไปลองทำเมื่อกี้ผมทำครั้งที่ หกที่เจ็ดกว่าจะได้ครั้งเดียว
อ่าพอพอได้แล้วปุ๊บเรารู้ละเรารู้ว่ามันมันไม่ได้ดึงดึงตรงอย่างนี้
นะฮะ ครับ ใช่
มันคือ ลอยมา
นะครับดึงแบบเทคแบบด้านหน้าดึงตัวขึ้นมาด้านหลังแล้วก็
ถ้าอยู่ถ้าถ้าอยู่ตรงนี้น่ะมันจะมันจะมองเห็นว่าตัวเรามันลอยไปข้างหน้า
อ่าฮะลองดูอีกครั้งหนึ่งครับของของพี่เขา ขออีกครั้งนะครับพี่
มันจะไปอย่างนี้เลย
ใช่
มันจะไปอย่างนี้มันไม่ได้ขึ้นตรง
อ่า ครับดูลำตัวพี่เขานะครับก่อนจะขึ้น สามสองหนึ่งเอ๊บ โอ้โห smooth มากเลยครับขึ้นแบบ อ่า เยี่ยมเลยครับ ตัวครับดูตัว โอ้สุดยอดมากพี่ ได้ข้อมูลดีๆแล้วยังไงเดี๋ยวลองไปทำดูกันนะครับทุกคน
ใช่ใช่ลองไปทำดูแล้ว คือมันมันไม่ยากมันไม่ยาก
ครับก็ยังไงเดี๋ยวถ้าใครว่างก็แวะมาที่สวนหลวงรเก้านะครับพี่เขาอยู่นี่ตอนเช้านะครับ ก็
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์นะเสาร์อาทิตย์มาดึงด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับนี้ขอบคุณมากครับพี่สำหรับความรู้ข้อมูลดีๆขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องรีบใจเย็น สวย สวย เห็นไหม ดันไปข้างหน้า
โอ้หมดแรงครับหมดแรงแล้วหมดแรงหมดแรงนะครั้งเดียว